สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนกรกฎาคมครับเรามาถึงเดือนกรกฎาคมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันเนอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงกันดีกว่าพื้นดวงของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนกรกฎาคมเนี้ยมันค่อนข้างมีเรื่องของความรู้สึกที่มันหลากหลายที่มันถาโถมเข้ามาอยู่เหมือนกันนะ มันเป็นความสับสนจนคนอื่นอาจจะมองเราได้ว่าเฮ้ย ตอนนี้ตัวเราเนี่ยมันแบบอารมณ์แบบผีเข้าผีออกเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าเดาอารมณ์เราไม่ออกเลยเดี๋ยวสุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะคือมันมีแต่ความรู้สึกหลากหลายอย่างที่มันถาโถมเข้ามามันอาจจะมาจากความเครียดมาจากความทุกข์อะไรหลายอย่างที่มันเจอ อยู่ณปัจจุบันในเดือนกรกฎาคมหรือในเดือนที่มันผ่านมามันได้เจอหลากหลายอย่างหลากหลายอารมณ์จนทำให้เรารู้สึกแบบอยากหาที่ระบายอารมณ์อยากให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้นมันเลยเป็นปฏิกิริยาที่อาจจะแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าอิเรารู้สึกแบบทำไมแบบ แปลกๆเนอะอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงทำไมเดาอารมณ์ไม่ออกเลยในเดือนนี้อะไรแบบเนี้ยดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายก็แล้วกันมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของเรานี่แหละจะจัดการได้ก็มาจากความรู้สึกของเราเช่นกันนะก็คือการเติมพลังใจของเรานี่แหละเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเอาเป็นว่าพื้นดวงของเราเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ในเรื่องของความทุกข์ความเหงาความเศร้าความโหยหากับจะทำอะไรสักอย่างให้มันเติมเต็มจิตใจ ให้มันเต็มมากยิ่งขึ้นอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านต่างๆดีกว่านะว่าไอ้พื้นดวงของเราเนี่ยที่มันเป็นแบบเนี้ย จะส่งผลกระทบอะไรบ้างในเรื่องต่างๆของเราเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักของคนโสดก่อนดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไร สำหรับคนโสดต้องบอกเลยนะว่า อย่าเพิ่งไปคิดเยอะอย่าเพิ่งไปคิดมากในเรื่องของความรักจนเกินไปเพราะในเดือนนี้มันค่อนข้างมีเรื่องของความกังวลอยากมีใครสักคนที่มาทำให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้นทำให้เราแบบกระชุ่มกระชวยไม่เครียดผ่อนคลายจิตใจอยากหาใครสักคนมาระบายอยากให้สักคนมาเล่าสู่กันฟังหลากหลายอย่างมันเลยมีความคาดหวังเยอะในเรื่องของคู่ในเรื่องของการที่อยากมีใครสักคนแล้วมันจะมีใครเข้ามาไหมอ่ะดูสินี่ อืม เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปคิดเยอะมันมีคนเข้ามาแหละแต่มันอาจจะยังไม่ถูกใจเราขนาดนั้น คนที่เข้ามาอาจจะไม่ตรงสเปคอาจจะไม่ตรงตามที่เราคิดเอาไว้ว่าอยากมีใครสักคนแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยถึงมีคนเข้ามาก็เอาเป็นว่าดูๆไปก่อนก็แล้วกันนะชอบไม่ชอบหรืออะไรอย่างไรก็ค่อยตัดสินใจอีกทีก็แล้วกันอย่าเพิ่งไปคิดเยอะกังวลจนเกินไปในเรื่องของคู่เดี๋ยวมันจะหายไปหมดเลยเพราะความคิดของตัวเองอันนี้ต้องระวังให้ดีครับ โอเคเรามาดูเรื่องของคนมีคู่บ้างดีกว่าดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไร สำหรับคนมีคู่ ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องมีความยากลำบากอะไรบางอย่างในเรื่องของการทำความเข้าใจการเข้าถึงในเรื่องของความรู้สึกมันอาจจะเป็นเรื่องที่มาจากอดีต และส่งผลถึงปัจจุบันสิ่งที่เราทำอยู่นี้มันเลยทำให้มันอาจจะงององอนงอนกันรู้สึกกระทบกระทั่งกันบ้างรู้สึกแบบ อยากเอาแต่ใจ อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้มันเกิดความยากลำบากในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการทำความเข้าใจกันและกันเพราะอย่างที่บอกว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เราอาจจะต้อง คนอื่นอาจจะมองหรือคู่เราอาจจะมองว่าเราแบบผีเข้าผีออกรู้สึกเดาอารมณ์ไม่ถูกไม่รู้จะเอาใจอย่างไรคู่ของเราก็มองอย่างนั้นเช่นกันเลยทำให้เกิดการปิดกั้นตัวเอง ทำให้เกิดการง้องอนกันเองแต่ยังไม่ถึงกับ ทะเลาะยังไม่ถึงกับ ตีรันฟันแทงกันแต่มันอาจจะเป็นการง้องอนกันมากกว่าอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเพราะทุกๆเชื้อไฟย่อมเกิดไฟอันมหาศาลได้เห็นไหมแค่ประกายไฟเล็กๆก็เกิดไฟลุกใหญ่ได้เช่นกันดังนั้นเราไม่ควรปล่อยปละละเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆรักษาใจกันไปดูแลจิตใจทำความเข้าใจกันเยอะๆในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ของเรานะก็ฝากเอาไว้อย่าปล่อยปละละเลยอย่าปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกแบบนี้มันเก็บและถูกฝังเอาไว้ทั้งเราและเขาทั้งเราและแฟนเราเอาเป็นว่าเอาใจช่วยแล้วกันครับโอเคเรามาดูเรื่องของการเรียนบ้างดีกว่าดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไร สำหรับการเรียนต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ มาโดดเด่นนะเรื่องการศึกษาอะไรมันก็เข้าหัวอยู่เพราะตัวเรามันก็ไม่ถึงกับเครียดจนคิดอะไรไม่ออกไม่ถึงกับเครียดจนแบบทำอะไรไม่ได้สมองปลอดโปร่งอยู่แต่มันอาจจะเกิดจากความเบื่อมากกว่าเบื่อนู่นเบื่อนี่เบื่อนั่นหรือความขึ้นขึ้นลงลงของเรามันเลยทำให้ในบางทีในบางครั้งเราก็ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยไม่อยากที่จะเรียนไม่อยากที่จะศึกษาไม่อยากที่จะทำ อะไรให้มันดียิ่งขึ้นในเรื่องของการเรียนแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าถ้าความรู้สึกแบบนี้มันเข้ามามันก็ทำให้เกิดผลกระทบในเรื่องของการเรียนเกิดผลกระทบในเรื่องของความรู้สึกที่จะอยากศึกษาเรียนรู้ เพราะในเดือนนี้มันค่อนข้างเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของการเรียนของเรา อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะมีคนเข้ามา เอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนถ้าหากเราปล่อยปละละเลย หรือเป็นความรู้ที่เราจะต้องรู้เพื่อที่จะไปใช้ต่อในอนาคต อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะ ก็เอาเป็นว่ารักษาจิตใจของเราควบคุมพลังใจของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นก็แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องคนที่หางานบ้างดีกว่า ดูซิว่าคนหางานได้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่หางานต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะต้องดูแลแบบจิตใจตัวเองหน่อย มันอาจจะต้องหาพื้นที่ให้เรารู้สึกมีความสุข ผ่อนคลายตัวเอง หานู่นนี่นั่นทำ เพราะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยผ่อนคลาย เวลาจะไปหางานหางาน หรืออาจจะเป็นแบบไปสัมภาษณ์ไปพูดคุย มันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น หรือจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราสบายใจไม่แบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของการที่เราจะไปหางาน ที่เราจะไปพบปะผู้คน มันอาจจะเป็นอุปสรรคกับตัวเราได้ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีครับ สำหรับคนที่มีงานแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูสิ สำหรับคนที่มีงานแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องของความรู้สึก เห็นไหม มันโดดเดี่ยว มันอาจจะกลัวไปหมด ไม่มีใครช่วยเหลือ ไม่มีใครคอยค้ำจุนเราให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้น มันรู้สึกโดดเดี่ยวในเรื่องของการทำงาน มันรู้สึกโดดเดี่ยวว่างานที่ได้รับมอบหมายโปรเจกต์นั้นที่มันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน มันเหนื่อยซะเหลือเกิน แต่ว่ามันกลับไม่มีใครอยู่ข้างหลังเราเลย ถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาช่วยไหม มันก็มีบ้างประปราย แต่เหนืออื่นสิ่งใดมันคือตัวเราเนี่ยทำอยู่คนเดียว แต่ก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเราจะ รับผิดชอบเหนื่อยหนัก ก็ย่อมส่งผลดีในอนาคตแน่นอน ดังนั้นอดทนไปก่อน ทำไปก่อน สู้ไปก่อน เดี๋ยวมันดีขึ้นเองแน่นอนมาจากความพยายามของเรา ความที่เราไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคต่างๆนานาเนอะก็เป็นกำลังใจให้ครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการเงินบ้างดีกว่า ดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไร การเงินถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ ยังโอเค ยังสามารถไปได้ เพราะตัวเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เหนียวอยู่ในเรื่องของการเงิน อาจจะฝากเงินกับคนที่เรารัก อาจจะฝากเงินกับคนที่เราไว้ใจ หรือฝากเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ เปลี่ยนเป็นบ้าน เปลี่ยนเป็นทอง เปลี่ยนเป็นอะไรแบบนี้ มันทำให้ตัวเราเนี่ยมีเงินเก็บอยู่ และในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เราอาจจะต้องไปลงทุนอะไรบางอย่าง เริ่มต้นอะไรบางอย่าง ให้เกิดผลกำไร เกิดสิ่งดีๆในอนาคตได้ ดังนั้น ถือว่าการเงินของเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเงินเข้า แต่ไอ้เงินออกเนี่ยมันก็ยังเป็นทางออกที่เราอาจจะคิดมาแล้วเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วดังนั้นก็อย่าประมาทก็แล้วกันถึงแม้ว่าจะเป็นการลงทุนที่เราคิดเอาไว้แล้วดีแล้วเนี่ยก็ต้องรอบคอบเข้าไว้แล้วกันครับ โอเคเรามาดูเรื่องของสุขภาพบ้างดีกว่าดูซิว่าสุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพก็ต้องระวังนะในเรื่องของความคิดความเครียดนี่แหละมันอาจจะสะสมมานานมันอาจจะเป็นความนึกคิดของเรานี่แหละมันอาจทำให้เรารู้สึกปวดหัวปวดตัวปวดเมื่อยไปหมดอาจจะมาจากความหักโหม จากตัวเราเจอฝนเจอแดดเจอนู่นเจอนี่ อะไรแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบนอนไม่ค่อยหลับรู้สึกวิงเวียนศีรษะปวดหัวอะไรเงี้ยเหมือนร่างกายมันไม่ค่อยสมดุลสิ่งสำคัญมันคือการปรับสมดุลให้กับร่างกายตัวเองอาจจะต้องไปศึกษาการออกกำลังกายการทานอาหารให้ครบห้าหมู่อะไรแบบนี้จะส่งเสริมสุขภาพของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ โอเคเรามาดูเรื่องของภาพรวมดีกว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยภาพรวมของเราเป็นอย่างไรบ้าง อืม เอาเป็นว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามเนี่ยนะคือ มันคือการเรียนรู้มันคือการพบปะผู้คนไปเจอช่องทางอะไรหลายๆอย่าง ถึงแม้ว่าจะมีความแบบ ขึ้นขึ้นลงลงในเรื่องของความรู้สึกความนึกคิดเจอสิ่งนั้นเจอสิ่งนี้มันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางทีก็ดีบ้างบางทีก็แบบเนี้ย ดังนั้นอย่าไปสนใจเรื่องของความคิดความเครียดอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่เราทำเกิดอารมณ์เกิดอะไรก็ตามเนี่ยให้เรารู้เท่าทันสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันเป็นไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งเหล่านี้ มันคือการทำสมาธิแหละมันคือการ เพิ่มพลังใจให้กับตัวเองอ่ะคุณอาจจะไปสวดมนต์อาจจะไปนั่งสมาธิเพื่อฝึกฝนมันเยอะๆเมื่อเราเจอเรื่องราวเมื่อเราเจอผู้คนเรามีสติเรามีสมาธิจดจ่อเรามีพลังใจมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามปัญหาใหญ่หลวงแค่ไหนก็ตาม ทางออกย่อมมีเสมอมาจากคนที่มีสติมาจากคนที่ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตชีวิตเราจะดีได้เมื่อพลังใจของเราเต็มเมื่อเราผ่านพ้นความทุกข์ทุกๆสิ่งทุกอย่างไปได้ชีวิตเราก็จะพบความสุขแน่นอนครับก็ฝากเอาไว้สำหรับเดือนกรกฎาคม อย่าลืม Subscribe ด้วยคอมเมนต์ด้วยสั่นกระดิ่งด้วยติดตามคุณเต้พลังใจได้ทุกๆช่องทางเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆสำหรับเดือนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกับเต้พลังใจได้เดือนหน้าสวัสดีครับ